สาม ปุณณกะมานวกะปัญหา ว่าด้วยปัญหาของปุณณกะมาณพ ปุณณกะมาณพทูลถามดังนี้ ข้าพระองค์มีปัญหาจะทูลถามจึงมาเฝ้าพระองค์ผู้ไม่มีตัณหาเหตุให้หวั่นไหว มีปกติเห็นมูล ฤาษีมนุชะกษัตริย์และพราหมณ์จำนวนมากในโลกนี้ อาศัยอะไรจึงพากันบูชายัญแก่เทวดาทั้งหลาย ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ขอทูลถามปัญหานั้น ขอพระองค์ตรัสตอบปัญหาแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ปุณณกะ ฤาษีมนุชะกษัตริย์และพราหมณ์จำนวนมากในโลกนี้ พากันบูชายัญแก่เทวดาทั้งหลาย ปุณณกะ ชนเหล่านั้นหวังความเป็นอย่างนี้ อาศัยชราจึงพากันบูชายัญ ปุณณกะมาณพทูลถามดังนี้ ฤาษีมนุชะกษัตริย์และพราหมณ์จำนวนมากในโลกนี้ พากันบูชายัญแก่เทวดาทั้งหลาย ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้นิรทุกข์ ชนเหล่านั้นเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วในการบูชายัญ ได้ข้ามพ้นชาติและชราบ้างไหม ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ทูลถามปัญหานั้น ขอพระองค์โปรดตรัสตอบปัญหานั้นแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ปุณณกะ ชนเหล่านั้นหวังชื่นชมมุ่งหวังจึงพากันบูชายัญ เพราะอาศัยลาภจึงมุ่งหวังกาม เรากล่าวว่าชนเหล่านั้นผู้ประกอบการบูชายัญเป็นผู้กำหนัดยินดีในภพ ข้ามพ้นชาติและชราไปไม่ได้ ปุณณกะมาณพทูลถามดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ถ้าชนเหล่านั้นผู้ประกอบการบูชายัญ ข้ามพ้นชาติและชราไปไม่ได้ด้วยยัญทั้งหลาย ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์เมื่อเป็นเช่นนี้ใครเล่าในเทวโลกและมนุษยโลกข้ามชาติและชราได้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ขอทูลถามปัญหานั้น ขอพระองค์โปรดตรัสตอบปัญหานั้นแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ปุณณกะ เรากล่าวว่าบุคคลใดไม่มีความหวั่นไหวในโลกไหนๆเพราะทราบชัดฝั่งนี้และฝั่งโน้นในโลก บุคคลนั้นเป็นผู้สงบปราศจากควันไม่มีทุกข์ไม่มีความหวัง ชื่อว่าข้ามชาติและชราได้แล้ว ปุณณกะมานวกะปัญหาที่สามจบ